ไปดูวินาทีที่บ้านของเขาโดนที่ดินข้างๆซึ่งถมสูงนะฮะแล้วน้ำเนี่ยจากที่สูงมันไหลทะลักพังกำแพงบ้านเขาคุณผู้ชมดูภาพตอนที่น้ำหลากเข้ามาดูฮะ นี่คือน้ำฝนนะครับคุณผู้ชมฮะแต่มันไหลลงมาน่ากลัวมากจริงๆเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นภาพจริงๆอันนี้คือภาพตอนที่น้ำเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันพังกำแพงแล้วทะลักเข้ามาในบ้าน นอกจากนี้รู้สึกมันจะมีภาพที่เห็นบอกว่าเป็นในบ้านที่มีกระจกด้วยใช่ไหมเป็นยังไงเก๋
ใช่ จังหวะนั้นล่ะค่ะ เป็นจังหวะที่น้ำเนี่ยทะลักมาจากรั้วหลังบ้าน
นี่ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูรั้วหลังบ้านนะฮะ
เนี่ยรั้วหลังบ้านมาแบบนี้เลยนี่คือเบาลงแล้วนะ แต่ตอนที่มันทะลักมาแล้วโดนบ้านเขาเนี่ยรุนแรง
คุณผู้ชมเห็นรั้วหลังบ้านใช่ไหมฮะ มันไหลโกรกเข้ามาเลย เนื่องมาจากว่าหลังบ้านมันถมที่สูง
ค่ะ
ดูฮะ โอ้โห แล้วนอกจากนี้มีภาพอะไรอีกนะเก๋เดี๋ยวให้ดูหน่อย
โอ้เจ้าของบ้านค่ะพอนักข่าวของเราลงไปเนี่ยมอบภาพให้เลยนะคะในช่วงจังหวะที่
โอ้โหดูฮะ
เนี่ยน้ำในบ้าน น้ำเนี่ยมันล้นมาตั้งแต่นอกบ้านเห็นไหมคะแล้วเหมือนตู้ปลาเลยทะลักเข้ามาในตัวบ้านไหลผ่านบ้านเขาแบบนี้หลายชั่วโมงมาก
ขึ้นมาอีกรอบฮะ คุณผู้ชมดูนะฮะน้ำเนี่ยจากด้านข้าง ไหลโกเข้ามาเหมือนตู้ปลาที่เก๋บอกคุณผู้ชมฮะคือปิดกระจกใช่ไหมและนั่นน้ำหยุดภาพนิ่งเอาไว้หน่อยสิตอนที่ภาพมันแพนไปอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะและจะเห็นข้างล่างนี่คือเหมือนกับน้ำหมดเลย
ค่ะ
เห็นใช่ไหมฮะ
เนี่ยระดับน้ำเห็นไหม
ลักษณะนี่คือระดับน้ำแล้วเปิดกับสถานการณ์จริงขึ้นมาเทียบเคียงถามว่าที่ไปที่มามันมายังไงทำไมน้ำทะลักท่วมบ้านขนาดนี้คุณผู้ชมฮะทางเจ้าของบ้านเขาลงภาพเอาไว้อีกมุมหนึ่งให้คุณผู้ชมดูหน่อยนี่คือต้นสายปลายเหตุที่บ้านมีสภาพเหมือนกับตู้ปลา เพราะว่าที่ดินด้านหลังคุณผู้ชมฮะ นี่คือช่องทางที่น้ำเนี่ยมันไหลเข้ามาคุณผู้ชมเห็นดินใช่ไหมฮะสูงเท่ากับกำแพงบ้านของเขา นี่ฮะ แล้วถ้าหยุดภาพทั้งคู่เอาไว้ คุณผู้ชมจะเห็นชัดเจนเลยนะฮะว่าที่ไปที่มาเนี่ยมันจะสอดรับกันคือซ้ายมือเนี่ยดินมันถมเท่ากับกำแพงบ้านส่วนขวามือก็คือพอน้ำมันหลากไหลลงมาปุ๊บมันก็ท่วมบ้านเขาขวามืออย่างรวดเร็วจนกระทั่งกระจกบ้านเขาซึ่งสูงประมาณ 1.50 เมตร น้ำมันสูงเท่ากับขอบกระจกแล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมฮะถ้าให้ดูภาพนี้เดี่ยวๆจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น บ้านผู้เสียหายเนี่ยเขาอยู่ในจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับผู้ชมฮะในพื้นที่บางสะเรโดยวันนี้น้ำเนี่ยมันลดลงแล้วแต่ทางเจ้าของบ้านเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาชื่อว่าคุณณัฐวกรคุณณัฐวกรบอกว่าคุณผู้ชมฮะที่เห็นคือดินเนี่ยที่มันถมเนี่ยคุณผู้ชมฮะประมาณสัก1.50 เมตรส่วนกำแพงบ้านเขาเนี่ยคุณผู้ชมฮะ2 เมตรนึกออกใช่ไหมฮะพอเมื่อคืนนี้ถ้าเปิดภาพกำแพงที่เป็นรูคู่ขนานกันมากับภาพดินเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมจะนึกออกเลยว่าเพราะพอดินข้างหมู่บ้านมันถมสูงแล้วเวลาฝนมันตกเห็นไหมฮะมันก็ซัดกำแพงพังพอกำแพงมันพังเสร็จน้ำก็ทะลักในสู่ที่ต่ำซึ่งก็คือหมู่บ้านและที่สำคัญก็คือจริงๆมันมีภาพที่เขาลงให้ดูด้วยนะฮะภาพคลิปต่างๆที่น้ำมันทะลักแบบน่ากลัวมากวันนี้เราไปเจอเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณณัฐวกรพาทีมข่าวอมรินทร์ทีวีคุณผู้ชมฮะลงไปสำรวจตรวจสอบภายในสภาพบ้านพักทั้งหมดเจ้าตัวเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือช่วงวันที่3ตุลาคมตอน 11 โมงกำแพงเนี่ยมันถล่มลงมาครับคุณผู้ชมฮะแล้วน้ำเนี่ยมันก็เลยหลากเข้ามาภายในบ้าน โดยเหตุการณ์ทั้งหมดยอมรับว่าตั้งตัวไม่ทันนะครับแล้วก็เก็บของก็ไม่ทันด้วยตอนแรกลูกอยู่บ้านบอกแม่แม่โทรศัพท์มาบอกน้ำมันซึมเข้าบ้านยังคิดในใจว่าอ๋อสงสัยมันซึมนิดเดียวที่ไหนได้คุณผู้ชมฮะมันมาแบบเป็นคลื่นเลยล่าสุดหมู่บ้านนี้ดีมากเห็นบอกว่าโครงการบ้านจัดสรรเขาส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลให้แล้วพาเจ้าของบ้านไปหาที่พักใหม่กำแพงพังอย่างนี้ฮะแล้วคุณผู้ชมเห็นขอบดินซ้ายมือใช่ไหมขอบดินซ้ายมือคือ1.50 เมตรกำแพง2 เมตรดังนั้นไอ้ที่มันถมสูงเนี่ยพอน้ำมันท่วมตรงที่สูงมันก็เซาะกำแพงเข้ามา ยิ่งไปกว่านั้นคุณผู้ชมครับเขาตั้งคำถามว่าทำไมปล่อยให้ถมดินสูงได้ขนาดนี้จนกระทั่งทำบ้านคนพังฟังเสียงคุณณัฐวกรดูหน่อยฮะ
น้ำตกเลยค่ะ เหมือนอย่างที่ออกคลิปให้ดูว่ามันก็ไหลข้าวของก็คือไปหมดเลยไปกับน้ำไปกับอะไร เพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้านค่ะ เราไปทำงาน คนที่อยู่บ้านก็จะมีน้อง แล้วก็มีลูก แล้วก็มีหมาหนึ่งตัว หมาจะเป็นคนไปเคาะเห่าบอกทุกคนให้ลงมาดู พอของเรามันเสียหายแล้วอ่ะ เอาจริง ๆ ไม่มีใครมาอะไรกับเรามากมาย ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับล่าสุดนะฮะเดี๋ยวถ้าเปิดเทียบกับสภาพวันนี้ที่ก็พาเราไปดูภายในบ้านกับเทียบคลิปคุณผู้ชมจะเห็นเลยถึงความแตกต่างซึ่งวันนี้น้ำมันลดแล้วปรากฏว่าเราได้ไปเจอกับทางด้านของเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบางสะเล5 คนครับนำโดยผอ.กองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลบางสะเลคุณธนพงศ์กองพันธ์เดินทางมาเยี่ยมแล้วก็บอกว่าเอาจริงเดี๋ยวจะไปไล่เช็คครับทำไมปล่อยให้มันมีการถมดินสูงขนาดนี้จะไปไล่ตรวจสอบว่ามีการขออนุญาตถมดินถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ เทศบาลยังไม่รู้อีกเหรอฮะอันนี้ด้วยความเคารพจริงๆเนี่ยวันนี้มันมาเยี่ยมเนี่ยมันควรต้องรู้แล้วนะว่า ใครเป็นคนอนุมัติให้ถมดินสูงขนาดนี้ แล้วช่วงนี้ฝนถล่มคุณผู้ชมฮะความซวยคือชาวบ้าน ซึ่งดินมันสูงเท่ากับกำแพงของเขาจำสมัยก่อนได้ไหมเมื่อไม่นานมานี้เก๋ที่มีถมที่ดินน่ะที่เท่ากำแพง
จำได้ บ้านละ
อันนั้นสุดท้ายต้องสั่งรื้อนะฮะไปขุดดินออกเคสนี้ก็คล้ายๆกันลองฟังเสียงผอ.ธนพงศ์หน่อยฮะวันนี้เข้ามาตรวจสอบแล้วฮะ
ใช่ค่ะ
ของเทศบาลตำบลบางเสร่ของเรานะครับ สิ่งแรกที่เราได้ลงมาดำเนินการแล้วก็ช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับ ตรงนี้ก็เราได้ช่วยเหลือตามอำนาจหน้าที่ของเรานะครับ เราก็ในเบื้องต้นนี้เราได้นำสิ่งของซึ่งเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยมาช่วยเหลือนะครับผู้ประสบปัญหาตรงนี้ในเบื้องต้นก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับ เราก็จะตรวจสอบข้อมูลนะครับ ความเสียหายในเบื้องต้นว่าทาง ผู้ประสบปัญหาเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างแล้วต้องการให้ทาง
นี่แหละครับเดี๋ยวฝากเทศบาลนะฮะเช็คให้เร็วเลยว่าขออนุญาตถมที่ได้ยังไงเทียบเท่ากับกำแพงบ้านของหมู่บ้านเลย
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป 34 HD ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง AMARIN TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ